ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชาวส่องพระเครื่อง 999 นะครับ วันนี้ผมก็มี จิ้งจก2หางมาให้ พี่น้องเพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ จิ้งจก2หางตัวนี้ผมได้ไปเจอที่ห้องเช่านะครับ หลังจากที่ผมเลิกงาน 6 โมงเช้านะครับ ผมกลับไปถึงห้องก็ 6:09 นะครับ ผมก็ได้ไปเจอจิ้งจก2หางนี้อยู่ข้าง ทางบันไดทางขึ้นนะครับ ผมก็เลย จับ ตัวจิ้งจกมาได้นะครับ เพราะว่าตามความเชื่อของคนไทยนี้คือ จิ้งจก2หางเป็นสัตว์นำโชคนะครับ ทำให้เรามีโชคมีลาภนะครับ ทำมาค้าขาย เรื่องโชคเรื่องลาภนะครับ ผมเลยจับมา ขังไว้ใน ตะกร้า แล้วเอาน้ำเอาอาหารเอาแมลงให้กินนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ บอกมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ